วันนี้นะครับ วันนี้เราพามาชม บ้านภายใน ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ เรามาดูว่าภายในของเรากว้างขวางประมาณไหน รวมๆแล้วก็พอดูได้ครับ ปูด้วยกระเบื้องลายสีขาวเกือบทั้งหมด ฝ้าเราก็ใช้เป็นฝ้าเรียบ ภายในก็มีติดรูปหลวงพ่อรวย ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ ก็ง่ายๆก็อยู่แบบเอาแบบทำได้เท่าที่มีงบเนาะ <laughs> ว่ากันไปตามงบประมาณว่างั้น <laughs> เอาแบบพอดูดีดูได้อยู่ได้ไปก่อน ก็มีมาให้เพื่อนๆดู ก็จะมีพอประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ